มันผมไม่ได้ยินเสียงเฟโรวะ ไหนวะ นั่นไง แม่งเอ้ย โอ้โหลูกซองจะไหวปะเนี่ย แตกไหม
Aim for the head.
แตกไหม เอาเลยครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านผมพบเกม State of Decay นะฮะเดี๋ยวเรามารับชมกันอีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะทำการ ไปบุกบ้านแดงแล้วกันนะครับโอเคเรามีระเบิดไฟเท่านี้นะที่เราได้มา แล้วก็ยงยาของกินก็มีประมาณนี้ ตอนนี้เรามีกระสุนอยู่22เราควรที่จะคราฟในส่วนอะไรดี ผมคิดว่าเราต้องเอาระเบิด ตู้มาสักหน่อยไหม โอเค เราต้องย่อยน็อตก่อนนะ เราต้องย่อยอาวุธนะผมอาวุธที่เราจะย่อยนะก็จะมี ดังนี้นะผม <laughs> มีตามรูปเลยแป๊บนึง เอาเก็บของดีๆเอาไว้นะ อะไรตามก็ย่อยไปก่อนแล้วกันนะ นี่ เอาละ เรามาทำกันเลย ระเบิดตู้มนะผม ไดนาไมต์ โอเคเอามาแค่เซตนี้พอนะ ผมอยากจะเปลี่ยนอาวุธว่ะ เราใช้ดาบนี้ดีกว่า แล้วก็ระเบิดเอามาให้หมดนะผม พร้อมก็นำ summer sale นะฮะ ไปครับผม ลุยไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคกับรถที่สภาพที่ดูไม่ได้ นะฮะ เอาล่ะเราจะขับรถคันนี้ไปนะ ไปตรงนี้ก่อนเลยจุดแรกๆรู้สึกว่าตอนนี้ก็น่าจะเป็นช่วงใกล้เช้าแล้วนะผม แบบนี้แหละกำลังดี ขับไปถึงก็น่าจะเป็นช่วงเช้าพอดีแล้วมั้งนะ วันที่6ผ่านไปนะผม อาหาร-1เนี่ยอย่างอื่นยังไม่ลดนะผมก็ถือว่า คงกระพันดีนะ โอเค อย่ามายุ่งเดี๋ยวรถเราพัง
God, I am so sick of plague zombies.
เป็นโรงพยาบาลซะด้วย เอาเรื่องใช่ไหม เดี๋ยวผมถอยรถตั้งหลักก่อน ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อโอเคผมเจอละ จุดหัวใจแดง มุมนี้ เอาเฮ้ยทีเดียวแตกเลยเหรอโคตรโหด ถามจริง อุ้ยเอาเฮ้ยแม่งตกไปโดนได้ไงวะเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ โอ้โหผมเกลียดช่วงบั๊กแบบนี้มาก
Premises are empty. That's what I like.
เฮ้ย บังอาจ ตบเราเฉย โอ้โหเดี๋ยวค่อยมาเอานะฮะ เรียบร้อยนะ ไปครับเดินฮะ
How'd I get this job again?
ต้องกระแทกเหรอโอ้โหใครจะไปกระแทกครับท่าน แล้วตรงนั้นพืบภาพ โคตรเยอะ ดูอย่างเยอะ ถามจริงต้องกระแทกจริงเหรอไม่ค่อยอยากแทกอ่ะ มีทางเข้าทางอื่นไหม ไม่มีเลยนะฮะ โอ้โหต้องกระแทกว่ะ
It's locked.
โอ้โอเคกระแทกกระแทกว่ะ
Figures.
เอาละ สนามซัมเมอร์เซลนะฮะ ปึ๊บ
That sure left a mark.
อึบยังไง มาแน่ อยู่ไหมวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาที่เผาเผา <laughs> เล็งรอเลย เผา
Getting low.
เผา ไป
One left.
โอ้โหดเอาไปลูกดึง
That's all I got.
ระเบิดไฟเล็กเผาไป ผมว่าน่าจะเคลียร์นะ โอเค ฟันไม่กี่ทีก็น่าจะแตกนะ เอาสิเอาสิแตกไหมแตกไหมโอเค
Fucking tough.
ได้กล่องซ่อมมา
That's heavy.
แจ่มแมวมาก กับของเล็กๆ
If only I had room for it.
น้อยๆมาแล้ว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  หลังนี่ไงลงไปโอ้เกือบโดน
Dear God, I'm tired.
นี่ไง นี่ไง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  อย่ามายุ่งกับเรา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตีไม่โดนโบรเดอร์ ชิบหายละ
Cloud smells nasty.
โอ้โห ทำไมต้องมาขึ้นตรงนี้เนี่ย โอเคอย่าเอาของไปซ่อมแล้วก่อนดีกว่าเนี่ยผมว่า กระจกจะไม่แตกนะ เราไม่กล้าที่จะกระแทกกระจกเข้าไป อันตรายนะครับผม อยู่เฉยๆแบบนี้ก่อนให้มันหายไปก่อน ถือว่าเราใช้ของหมดเลยนะ โอ้โหเชื้อโรคนี่กระแพร่กระจายพึบพับ <laughs> โอเคหันนะไปนะ เยี่ยมค่อยๆย่องไป ค่อยๆเดินแล้วก็ยัดคลังเข้าไปนะผม ของที่ได้มา เอากล่องไปซ่อมรถก่อน เราจะได้รถที่แบบแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะผม ได้ละ ทีนี้ก็ฟาร์มของได้เลยนะผม ตามสบายใจเถิด
Good enough.
เฮ้ยที่มอสออฟโรดโอ้โหของจับแบบนี้
This'll slow me down.
ได้ supply พยาบาล ถือว่าแจ่มมาก
I'm not gonna find anything else here.
เอาละ ได้ของอยู่ เดี๋ยวผมเข้าไปตรงนี้ก็น่าจะเสร็จสิ้นนะ อ๋อ ติดอะไรวะจู่ๆก็ติดบั๊ก เฉย
We're all clear. Hopefully we're starting a trend.
เคลียร์แล้วหนึ่งตำแหน่งนะฮะ ตอนนี้โอเคเหลือเวลา2 นาทีนะผมในการที่จะเคลียร์ผมอยากจะซื้อ จุดนี้นะทั้งจุดหนึ่ง ซื้อทำไมนะครับผมซื้อเพื่อที่จะ อาศัยอยู่เนี่ยไม่ใช่หรอกเพื่อจะเก็บของ โอเคมีอาหารเดี๋ยวเราค่อยมาเอา ปึ๊บ
No place to put that.
โอ้โห มีของไว้ขายอุ้ยลั่นแล้วแย่ แล้ว
Hopefully not every Zed in the county heard that.
มีกาแฟ แม่งเอ้ยทำลั่น เซ็งว่ะ เดี๋ยววิ่งกลับไปนี่ก่อนขอไปเก็บก่อนก็คงจะไม่มีอะไรนะ quest ก็ยังไม่มา โอเค มันเห็นนะ มาเลยเพื่อน มาเนี่ย บีด มีตัวเดียวใช่ไหม ไม่ใช่ตัวเดียว
That's a lot of stuff.
เรียบร้อย ของยังแน่นอยู่เลย เหลือเวลากี่นาทีเนี่ย โอเค50 วินะ โอเคได้แล้วผมนี่ได้แล้วเพิ่ม1ช่องนะ จัดมาเลย
That's one more outpost ready to go.
สล็อตนี้ ยัดของเข้าคลังไป ระเบิดไฟเอามาสักหน่อยไหม แล้วก็ผมคิดว่า ถ้าเราจะเล่น แบบนี้นะฮะ ด้วยลูกซองนะผม เราต้องใช้ของอย่างหนักนะลูกซอง กระสุนลูกซองเรามีน้อยมากนะผม เป็นอะไรที่แย่มากๆกับกระสุนปืนอื่นก็น้อยจริงๆ โอ้โห ทำอะไรมากไม่ได้เลย เซ็งแต่ไม่เป็นไร เอามาเนี่ย แล้วก็ของไปเก็บเนี่ย ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราวิ่งไปที่ ไหนดีที่รถไหม ไปหาของแถวนี้ไหม อ๋อเนี่ยลูกซองโอเคกระสุนลูกซองเราเก็บไว้นี่ดีกว่าโถ่เอ้ย ไป เอาไปเก็บเพิ่ม เก็บเปล่าไปนะฮะของเปล่า ไม่เอาไม่อยากใช้ของเอ้ย เอาสักหน่อยไหม ระเบิดอะระเบิดอะ โอเคสักชุดหนึ่งแล้วกัน3 ลูกนะฮะ ไม่น่าจะเพียงพอสำหรับการระเบิด บ้านแดงนะผมว่า มันค่อนข้างที่จะเยอะเกิน เดี๋ยวเราไปตรงนี้ดีกว่า มี quest มาว่ะเพื่อนๆ งั้นเดี๋ยวผมไปทำ quest ก่อนดีกว่าบ้านแดงพักก่อนละกันนะเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อน เรายังไม่ได้ฟาร์มของไม่ได้อะไรเลยนะผม ถ้าเราไปบุกตอนนี้เหมือนเราเอาตัวไปตายฟรีนะฮะของไม่ครบนะ เดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันจะได้น้ำมัน เหมือนผมได้ยินเสียงเฟโรวะ ไหนวะ นั่นไง แม่งเอ้ย โอ้โหลูกซองจะไหวปะเนี่ย แตกไหม
Aim for the head.
แตกไหม โอ้ยจะยิงโดนตัวเองดีวะ เอาดิเอาดิยังไง แม่งเอ้ย เล่นยากว่ะ มันเยอะเกิน แล้วมันมากันเต็มเลยเว้ยเฮ้ย
We got a juggernaut here.
พี่ นี่อย่าเผาแม่งเลย เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่โอ้โหพี่อะไรของพี่เนี่ย เดี๋ยว นี่แค่มาเอาน้ำมันนะเนี่ย แค่มาเอาน้ำมันนะเนี่ย เอาลงมาทำไมเนี่ย เดี๋ยว ไม่เสร็จเหรอไม่เข็ดเหรอไม่เข็ดเหรอ อะไรอะไรครับเนี่ย เนี่ย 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 มาดิมาดิ เอาดิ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  อุ้ยอุ้ยแย่ละ ติดขี้ติดขี้ดิวะ โอ้ย พวกนี้มันแสบจริงเว้ยเฮ้ย แม่งเอ้ย เผาไปเลยแล้วกัน รอมาจุดนี้ เอาสิเอาสิเข้ามาเข้ามาให้หมดเข้ามาให้หมด ยังไง มาไงวะโอ้โหโคตรเยอะ เออ เออ เอาสิเอาสิ อุ้ยอย่าละ เนี่ยโอ้โห ใจเย็นพี่ ใจเย็นครับพี่อะไรของพี่เนี่ย ผมแค่มาหาของ พี่กดแล้วผมยับเลย
Could be worse.
โอเคลงไป ลงไปดิวะโอ้โหโอ้โห ลงไปโอ้โหไม่ได้ว่ะหยิบไม่ได้ นี่แค่มาหาของกันเนี่ย <laughs> ถ้าไปสู้จะขนาดไหนเนี่ย โอ้ย โคตรเซ็ง มาไหม มาบางส่วนนะ แต่บอกเลยว่าโคตรเซ็งอ่ะ จริงเซ็งจริง โอ้ย ต้องย่องไป skill ผู้หญิงคนนี้เป็นไงบ้างยังไม่เต็มนะ ต้องย่องหนักเลย โอเคเดี๋ยวเราเพิ่ม ใส่ mod ก่อน โอเคใส่ mod เข้าไป แล้วก็เพิ่มในส่วนของอารมณ์คนในบ้านไม่ต้องเอาแค่นี้แหละ โอ้โหยังมีช่องว่างอีกพืบเลย จากนั้นเป็นตัวที่อันตรายมากนะมันสามารถเห็นเราได้ทุกอย่างนะผม ไม่ว่าเราอยู่ใกล้หรือไกล เดี๋ยวล่อเข้าบ้านคนนะ เดี๋ยวผมจะย่องไปนะ มันต้องเห็นนะรถผมยาวแล้วอ่ะคิดดูดิ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย นี่เราต้องมานั่งเล่นกับมันอีกแล้วเนี่ย สรุปไม่ได้ตีแล้วฮะบ้านแดง โอ้โห รวบ สวยงามมาก ไม่ได้ว่ะตรงนี้มันเยอะเยอะเยอะ ต้องเข้าจุดนี้จุดด้านหลัง stealth สวยงามมาก ตัวนี้เรามาเล่นแนว stealth บ้างนะฮะ เราบู๊มันหนักเกินละ สวย เอาละตัวแดงตัวนี้ อย่าเพิ่งเห็นอย่าเพิ่งเห็น เห็นไหมวะไม่น่าจะเห็นนะ มันโง่อยู่ ยังไงตัวหนึ่งด้านหน้า สวย โอ้ย จะไหวไหมวะเนี่ย จากนั้นพร้อมเห็นอยู่แล้ว จริงๆมันเป็นตัวที่สายตาดีเกินนะฮะ <laughs> สายตาดีกว่า 2.0 อะไรขนาดนั้น เอาแล้ว เอาแล้ว มันเห็นไหมวะ ไม่รู้นะแต่มันเดินเดินมั่วๆอยู่ มันไม่เห็นก็แย่แล้วผมไอเนี่ยตัวนี้ตัวแสบเลยจากนั้นเนี่ย เราไม่มีอะไรปลารอด้วย เดินออกดีกว่าผมว่า เดินอ้อมออกดีกว่า ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ work นะ ตรงนี้ขึ้นไม่ได้เลยว่ะ ไปไม่ได้ อยากจะเล่นด้านหน้านะ แต่เล่นยากว่ะมันเฝ้าว่ะ เอาไงดีวะ ผมต้องหาที่เล่นใหม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาของเข้าไปเก็บตรงนี้แล้วกัน <laughs> นี่แค่หาของจุดนี้เลย พี่จังน่าจะอยู่ตรงด้านหน้านะ โอเคไป เราขึ้นรถแล้วขับออกได้เลยนะเนี่ยจริงๆ แต่ความห้าวของเราเนี่ยเราจะไม่ยอมแพ้ เราจะหาของแถวนี้เว้ย เอาสิสิ ให้มันรู้ไปมันอยู่ตรงนู้นนะเพื่อนๆมันกำลังเดินออกไปด้านนอก ถ้าสังเกตจากขาเขา
If I can't use it, maybe someone else can.
โอเคได้เหล็กเพิ่มนะ เดี๋ยวเราต้องไปทำ quest นะ
We need backup over here, ASAP.
เอ้า
Our neighbors just stole every scrap of medicine we had.
จู่ๆก็ไปรับ quest อัตโนมัติ
How are we supposed to put up with this?
โอเคได้น้ำมันเพิ่ม1ถัง
Here I go. What this town needs is law and order. We can't stand by and watch crap like this happen.
แต่ของยังไม่เสร็จนะไม่ครบเลย อุ้ยแย่ละงานงอก
Hope for the best.
งามไส้ของจริงไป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 
This would be a huge mistake.
ไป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 ขึ้นรถ ไปเลยครับผม 2,000 เมตรนะ ถ้าบอกว่า สรุป quest ไหนกันแน่วะเนี่ย งงวะเนี่ย ต้องไปคุยทั้ง3คนเหรอ โอเคไปใกล้ๆก่อนแล้วกัน โอเคมอสตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะที่บ้านเรา ก็ได้เอาโพสเพิ่ม โอ้ยออกจากจังหวัดจนได้ ขอแค่นั้นก็ปลอดภัยแล้ว โอเค100 กว่าเมตรนะตรงนี้ด้านหน้าน่าจะเป็นบ้าน เรา อึบจอด สวย ยัดข้างให้หมดของ รู้สึกว่าอะไรมันเต็มวะ อะไรเต็มวะ น่าจะเป็นส่วนของน้ำมันนะโอเคแล้วถ้าน้ำมันเต็มเราก็ควรที่จะคราฟระเบิดไฟนะเพราะว่า ไม่งั้นเราจะสูญเสียทรัพยากรไปแบบฟรีๆนะผม เราก็ต้อง คราฟนิดนึงในการย่อยน็อตนะ ย่อยนี้เอาเฮ้ยย่อยนี้แล้วกัน แล้วก็ปึ๊บแบบนี้ แล้วก็จัดการเซต เอ้าโอเคอีกลูก ไม่เป็นไร ขวดเล็กก็ได้12ขวดเลยนะโคตรเยอะ ไหนขอคุยดิ
Trying to save everyone out there is gonna get all of us killed.
ต้องคุยกับคนหน้าบ้าน อีกคนหนึ่งคนนี้
Over here.
โอเค
Cool.
แล้วใครไปอยู่ตรงแถวนี้วะ ไม่รู้วะนะงั้นเดี๋ยวเราไป ตรงจุดที่เราต้องไปทำ
That was noisy.
quest ก่อนแล้วกันนะไปคุยน่าจะเป็นคนสุดท้ายเนาะ ที่เราต้องไปคุยจัดไป 1,300 เมตร โอเคใกล้ถึงแล้วผมแหมกระบะหลังนี่เพเยอะเลยนะโดนจักรนัดตบไปเมื่อกี้เมื่อตะพัก นี่อ๋อนี่รถเรา มันอยู่ตรงนี้เหรอวะเนี่ย อ้าวเรามาอยู่ตรงนี้ได้ไงหรืออ๋อหรือว่าผมออกตรงนี้ แน่ๆเลย เอาไงดีวะ รถคันนี้จะจอดไว้ดีแล้วกันเอารถเราไปนะ น่าจะเป็นอะไรที่ work อยู่ สลับรถเขา เรียกว่าสลับรถ
Bad news, folks. Oh yeah, that's cool, yo.
จัดไป
I'll be right behind.
มีอะไรขายบ้างคนนี้
Let's get down to business.
Cool. Sounds good.
โอเคมีระเบิดนะ150 บาท ก็จัดได้อยู่นะ จัดไป เดี๋ยวเรามีของจะไปส่งเดี๋ยวจอดรถคันไว้ก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวต้องเอาน้ำมัน อยู่ท้ายรถนะผม โอเคเอามา สวยงามมาก เก็บไป เอาล่ะ คนนี้ quest up แล้ว เป็น power house หรืออาราบิดดีครับผม กระโดด power house แล้ว กันเนี่ย
Time for me to go knock down some brainless.
กระโดดถีบ น่าจะเท่นะผม อาราบิดเรามีอยู่แล้วนะผมไม่ต้องห่วงแต่ power house นี่เรายังไม่ค่อยมี ถ้าเราใช้รถคันนี้ก็จะเปลืองน้ำมันหน่อยนะเพราะว่ามันเร็วนะผม ไอ้คันนู้น มันแลกกับการที่ว่า มันช้าแต่ว่าประหยัดน้ำมันนะ ครับ
That is 16Z over there.
God, I am so sick of plague zombies.
มาถึงละ ว่าไงครับพี่ แล้วอยู่ใกล้บ้านแดงเธอด้วยนะ ไล่ ใครวะเขาคุยคนนี้เหรอ
Nice to see you. Yeah, sure.
ผมว่า
Hey there, business partner.
อาจจะมี การ
Might as well.
ปะทะกันเกิดขึ้นมาเนี่ย มีปะวะมีปะวะผมกลัววะ กลัวจะมีการหักหลังกันเกิดขึ้น เหมือนเขาต้องการเอาให้เราเก็บยานะเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนแป๊บนึงแล้วมันมาเกิดอะไรตรงนี้วะในบ้านแดง รู้เรื่องแน่เก็บไปเลย
Later.
ผมแผนซ้อนแผนว่ะผมว่าแผนซ้อนแผนว่ะ
Time for you to go straight to hell.
นั่นไง นี่ไงผมว่าแล้ว โอเค โอเค โอเคแผนซ้อนแผน อุ้ยเราไปโอ้ยเดี๋ยว โอ้โห เรากระตุน เฮ้ยเราไปดิวะซอมบี้แม่งไง โอเคล้ม เราไป เฮ้ยเราไปอุ้ยอุ้ยแผนซ้อนแผนอุ้ย
I need a breather.
อุ้ยอุ้ยเยอะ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 แม่งเอ้ยไม่ได้ตายไม่ได้คนนี้ลุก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 ผมแป๊บนึงไม่ได้ไม่ได้ต้องออกไม่ไหวนะฮะเราต้องดิดออกนะผม เสียดายตัวละคร เร็วเข้าเร็วเข้า อ้าว ติดเชื้อตายอยู่ดีเนี่ยแม่งเอ้ย
It out?
เพื่ออะไร แม่งเอ้ย โดนเป่ากระบาลแล้วผมรู้เรื่องนะฮะ สรุปแล้วคือไม่ได้เรื่องได้ราวเลย แล้วตายตรงนี้ซะด้วยบ้านโจร โอ้โหอารมณ์ดาวเลยผม ตอนนี้บ้านเราคนบ้านเราเหลือแค่นี้นะฮะ อะไรกันครับเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาลุยกันต่อนะผมพยายามช่วยชีวิตแล้วแต่ก็ได้แค่นั้นนะผม โดนเป่ากระบาลทีเดียวรู้เรื่องครับผมพยายามหนีออกนะ แต่ปืนไอ้คนนั้นมันแรงมากมันยิงทีเดียวเราไปเลยนะผม ไม่เป็นไรนะผมก็อย่าคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันนะบ๊ายบายครับ